OXXI CHANNEL สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท skyfun dot vietjetair dot com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป สายการบินไทยเวียตเจ็ทจัดโปรโมชั่นลดแรงรับวันแม่ ทุกเส้นทางทั่วประเทศ ราคารวมเริ่มต้น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเที่ยว ราคารวมภาษีและค่าธรรมเนียมแล้ว เส้นทางสุวรรณภูมิเชียงใหม่ เชียงราย ภูเก็ต กระบี่ หาดใหญ่ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี อุดรธานี ขอนแก่น อุบลราชธานี เส้นทางข้ามภาคระหว่างภูเก็ต เชียงใหม่ เชียงราย อุดรธานี และเชียงรายหาดใหญ่ เปิดให้จองแล้ววันนี้ถึง สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้เดินทาง หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จองด่วนที่เว็บไซต์ ที เอช ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม เวียตเจ็ทตัวจริงสุวรรณภูมิ เงื่อนไขเป็นไปตามที่สายการบินกำหนด สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท ดับเบิลยู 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 ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป และศูนย์การแพทย์และพยาบาล Alpha Medical Service เอ เอ็ม เอส ขอบคุณที่ให้เราได้ดูแล